สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนจากทางบ้านนะคะที่รับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ โดยครูสศิประภาหรือครูมะปรางนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่อง หยาดน้ำฟ้าค่ะ อ่า ไปกันเลย หยาดน้ำฟ้านะคะ หยาดน้ำฟ้าคืออะไร หยาดน้ำฟ้านะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการควบแน่น ของไอน้ำในอากาศนะคะ แล้วก็ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้นดินที่ อยู่ในสภาวะที่เป็นน้ำหรือน้ำแข็งหรือในสถานะที่เป็นน้ำหรือของเหลวค่ะ อย่างเช่นอะไรนะคะ อย่างเช่นฝนนะคะ ลูกเห็บ หิมะ ค่ะ ฝนคืออะไร ฝนก็คือเรารู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าประเทศไทยนั้นมีหน้าฝนนะคะ ฝนนะคะก็คือไอน้ำที่ลอยสูงขึ้น ไปกระทบกับอากาศที่เย็นกว่านะคะ ซึ่งควบแน่นเป็นหยดน้ำนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จน ชั้นบรรยากาศนะคะ พยุง ฝนไม่ไหวนะคะ จึงตกลงมาเป็นฝนสู่พื้นดินให้เราได้เห็นนั่นเองค่ะ หิมะนะคะ หิมะค่ะก็เกิดจากไอน้ำในชั้นบรรยากาศเช่นกันนะคะระเหิดกลับไปเป็นของแข็งนะคะ ซึ่งจะเกิดในสภาวะที่หนาวเย็นนะคะ แล้วก็ความชื้นเหมาะสมค่ะ ลูกเห็บเกิดจากเม็ดฝนถูกลมหรือกระแสอากาศนะคะพัดขึ้นไปนะคะในชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมินะคะ แล้วก็เกิดการแข็งตัวเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็หากลูกเห็บเม็ดเล็กๆนะคะ ถูกพัดขึ้นไป พัดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่นะคะ จนตกลงมานะคะ ก็จะมีก้อนที่ขนาดใหญ่ มีทั้งเล็กและใหญ่นะคะ จากที่นักเรียน ครู สอนไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนดูภาพตามครูนะคะ น้ำนะคะที่โดนความร้อนนะคะจะระเหย กลายเป็นไอค่ะ กลายเป็นไอน้ำนะคะ แล้วก็ไปควบแน่นกันบนชั้นบรรยากาศนะคะ ไอน้ำนะคะ ควบแน่นกันจะกลายเป็นหยดน้ำนะคะ หยดน้ำ หยดน้ำทั้งหมดนะคะ ก็คือกลายเป็นหยด ก็คือเป็นหยาดน้ำฟ้านั่นเองค่ะ หยดน้ำนะคะ ที่จะตกลงมา อุณหภูมินะคะ สภาพอากาศอุณหภูมิที่สูงนะคะ ก็จะกลายเป็นหยดน้ำที่เป็น ฝนนั่นเองค่ะ หาก เขตสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ หยดน้ำจะตกลงมาเป็นหิมะนั่นเองค่ะ ส่วนลูกเห็บนั้นนะคะก็คือน้ำฝนนะคะ เม็ดฝนนะคะที่ถูกพัดขึ้นไป อยู่ในชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ จนกลายเป็นเหมือนน้ำแข็งนะคะ และหากลูกเห็บเล็กๆนะคะ ถูกพัดขึ้นพัดลงพัดขึ้นพัดลงนะคะ จนมันรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ ชั้นบรรยากาศพยุงตัวลูกเห็บไว้ไม่ไหวนะคะ จึงตกลงมาสู่พื้นดินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนก็น่าจะมีความรู้พอสมควรใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องหยาดน้ำฟ้าที่ครูมอบหมายนะคะ ครูก็จะมีคำถามให้นักเรียนค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำถามและคำตอบลงในกระดาษหรือสมุดนะคะ และถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อธิบายความหมายของหยาดน้ำฟ้านะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียนเองนะคะ ที่เรียนมา หรือนักเรียนจะมีการค้นหาค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะ และสอง เมฆฝนและหิมะนะคะ เหมือนและแตกต่างกันอย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ